สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
นี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะ
คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำค่ะ
นักเรียนพอจะรู้ไหมว่าคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ รู้ไหมคะเด็ก
ไม่ทราบค่ะ
เราจะเริ่มเรียนนะคะ เราไปร้องเพลง แล้วก็ทำความเข้าใจกับคำควบกล้ำก่อนนะคะ
ควบมีสองอย่างแน่ คือคำควบแท้และไม่แท้นั่นหนอ ควบแท้กล้ำรอลอวอ
นะคะ
ไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ควบแท้เปล่งเสียงพร้อมกัน ใครปลอบควันเตรียมพร้อมไกลไกล ไม่แท้เศร้าสวงจริงใส ไม่แท้เศร้าสวงจริงใส เกิดเป็นคนไทยพูดให้ชัดเจน เกิดเป็นคนไทยพูดให้ชัดเจน
พร้อมกันนะ
อักษรควบมีสองอย่างแน่
เราก็
คำควบแท้และไม่แท้นั่นหนอ ควบแท้กล้ำรอลอวอ ควบแท้กล้ำรอลอวอ ไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ควบแท้เปล่งเสียงพร้อมกัน ไทยปลอบขวัญเตรียมพร้อมไกลไกล ไม่แท้เศร้าสวงจริงใส ไม่แท้เศร้าสวงจริงใส เกิดเป็นคนไทยพูดให้ชัดเจน เกิดเป็นคนไทยพูดให้ชัดเจน
นักเรียนได้ฟังเพลงไปแล้ว พอจะรู้ไหมคะว่าคำควบกล้ำเนี้ยมันออกเสียงต่างกันยังไง นักเรียนเคยได้ยินคำว่าคำว่ากบคำว่ากลมคำว่าควายไหมคะทำไมเสียงมันออกคล้ายๆกัน ได้ยินกันไหมคะ
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ค่ะ
เคยได้ยินแต่ไม่ค่อยเข้าใจ
เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำเพิ่มเติมนะคะ เป็นพยัญชนะตอนต้น พยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันผสมสระนะคะ และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวพร้อมกัน ออกเสียงกล้ำกัน พยัญชนะตัวกล้ำและพยัญชนะ ตัวหลัง ซึ่งจะมีสองตัว เท่านั้นคือตัวอะไรคะ
รอ
รอเรือค่ะออกเสียงชัด
รอเรือ
อันนี้ค่ะ
รอลิง
อันนี้ค่ะ
วอแหวน
ประเภทของพยัญชนะควบกล้ำนะคะหนึ่งคืออะไรคะ
ควบแท้
ควบกล้ำแท้เนี่ยคือคำควบกล้ำที่ออกเสียงพยัญชนะทั้งสามตัว ควบกับพยัญชนะตัวหน้านะคะ ผสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงเนี่ยจะอ่านออกเสียงทั้งสองตัวพร้อมกันนะคะ เช่น พอพานควบรอเรือกอไก่ควบรอเรือ ปอปลาควบรอลิง พอพานควบรอเรือกอไก่ควบวอแหวน แล้วก็ขอไข่ควบวอแหวนค่ะ สองนะคะคำควบกล้ำไม่แท้คำควบกล้ำไม่แท้คือพยัญชนะรอเรือ ควบกับพยัญชนะตัวหน้า ผสมสระตัวเดียวกันอ่านนะคะไม่ออกเสียงรอ แต่จะออกเสียงเฉพาะตัวหน้าค่ะ พยัญชนะควบแล้วไม่ออกเสียงนะคะ ได้แก่ จอจาน รอเรือศาลาควบรอเรือสอเสือควบรอเรือ แล้วก็ทอทหารควบรอเรือค่ะ มาดูคำควบกล้ำแท้กันบ้างนะคะ ควบกล้ำที่ผสมรอเรือนะคะ มีคำว่าอะไรคะนักเรียน
กราบ
ตัวอย่างคำควบกล้ำผสมรอลิงค่ะ มีคำว่าอะไรคะ
อารอ
ควบกล้ำแท้ที่ผสมวอแหวนค่ะ มีคำว่าอะไรคะ
กว้างหวาน
ในการออกเสียงคำควบกล้ำนั้นนะคะ จะต้องออกเสียงให้ชัดเจน เนื่องจากหากเด็กๆออกเสียงไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะทำให้ความหมายของคำนั้นเปลี่ยนไปค่ะ ตัวอย่างประโยคคำว่าอะไรคะนักเรียนลองอ่านให้ครูฟังซิ
คุณครูสอนภาษาไทย
กับอะไรคะ
คุณครูสอนภาษาไทย
ใช่ค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าคำว่าครู ประโยคที่มีรอเรือควบอยู่ ส่วนคำว่าครูของประโยคที่สองไม่มีรอเรือควบอยู่ ซึ่งสองคำนี้นะคะมีความหมายต่างกันค่ะ ว่าครูเนี่ยหมายถึงผู้สอนหรืออาจารย์ที่โรงเรียนนะคะ แต่คำว่าครูธรรมดาเนี่ยที่ไม่มีรอเรือควบอยู่เนี่ยจะหมายถึงแหล่งน้ำค่ะ มาเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างนะคะ อย่างคำควบกล้ำไม่แท้ที่ไม่ออกเสียงจอรอนะคะว่าอะไรคะนักเรียน
จริง
เด็กๆสังเกตนะคะว่าจอจานควบกับรอเรือ แต่เราจะอ่านออกเสียงแค่เพียงเสียงจอจานในพยัญชนะแรกเท่านั้นนะคะค่ะคำว่าอะไรคะนักเรียน
เศร้า
เด็กๆสังเกตนะคะว่าสอสาราเนี่ยควบกับรอเรือ แต่เราจะอ่านออกเสียงแค่เพียงสอสารานะคะ ในพยัญชนะตัวแรกเท่านั้นค่ะอะไรคะ
สร้อย
นะคะ มีสอเสือควบกับรอเรือ แต่เราจะอ่านออกเสียงเพียงแค่สอเสือนะคะ ในพยัญชนะตัวแรกเท่านั้นค่ะค่ะทอรอคำว่าอะไรคะ
ซา
เด็กๆสังเกตนะคะว่าทอเนี่ยควบกับรอจะออกเสียงซอนะคะ ในพยัญชนะต้นค่ะ เด็กๆจะต้องเขียนคำควบกล้ำให้ถูกต้องนะคะ ต้องอ่านออกเสียงคำควบกล้ำที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะ ต้องอ่านออกเสียงให้ชัดเจนจะได้สื่อความหมายได้ถูกต้องค่ะ ใจคำควบกล้ำขึ้นไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเคค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ ง่ายมากเลยค่ะ สนุกมาก คู่คำควบกล้ำนะคะ โดยครูภาพนะคะ กับความหมายของภาพที่เหมือนกัน ครูจะคว่ำครูจะคว่ำรูปภาพกับความหมายที่เหมือนกับภาพลงบนโต๊ะนะคะ แล้วให้นักเรียนโอน้อยออกว่าใครจะได้เริ่มก่อนที่เล่นคือ ถ้าสมมุติเราจับภาพขึ้นมาใช้สองมือจับขึ้นมานะคะครูไม่รู้แหละว่าในภาพเนี้ยกับคำอ่ะเหมือนกันหรือเปล่า แต่เราจับขึ้นมาปุ๊บ เราได้เป็นเป็นนี้ ซึ่งอันนี้คือรูปภาพแล้วนี่ก็คือคำมันไม่มีแบบเป็นคำเดียวกันนะคะ แล้วก็วางลง แล้วครูก็จะทำการหมุนใหม่เป็นนี้รูปภาพปุ๊บอ่ะจับขึ้นมาได้ภาพมะกรูดตรงกับความหมาย ก็จะได้เป็นคู่แรกหนึ่งใครได้เยอะสุดก็คือชนะค่ะกลับแล้วนะอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ที่จะจบขั้นนะคะครูมีใบงานให้นักเรียนได้ทำงานให้นะคะได้ นักเรียนคนไหนเสร็จแล้วมั่งคะสองคนสามคนพี่ชายเข้าไปในเพื่อทำอาหารเข้าไปใน
ครัว
สองฉันเห็นปลาอยู่ในข้างทาง เห็นในไหนคะข้อสามเด็กๆช่วยกันเก็บจุดๆบนพื้น
กรวด
ข้อสี่เราซื้อรถมาผ่านแคบๆข้อห้าแม่ซื้อจุดๆมาจากตลาด
ตรอก กล่อง
โอเคค่ะเก่งมากค่ะใครได้เต็มมากคะข้อนี้เย้ ให้นักเรียนลากเส้นจับคู่ ภาพให้ตรงกันนะคะอยู่ตรงไหนคะ
ล่างสุด
ล่างสุด
ว่าครัวค่ะ อยู่คำที่สี่คำว่าตรอก
คำที่สาม
คำว่าหินกรวด
คำที่สอง
คำว่าปลา
หนึ่ง
โอเคค่ะ ใครได้เต็มอีกคะใบงานนี้ โอ้โห เก่งมากค่ะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะ วันนี้นักเรียนได้อะไรมาคะ เด็กหญิงอุ้ม
รู้ว่าคำควบกล้ำมีอะไรบ้างค่ะ
กุ๊กได้อะไรมาคะ
ได้รู้ถึงคำควบกล้ำแท้แล้วก็ไม่แท้ค่ะ
เฟิร์ส
ได้รู้ว่าคำนี้เป็นคำควบกล้ำแบบไหนครับเกมเกมสนุกครับ
เกมสนุก ชนะกี่ตาคะ
ชนะไม่ชนะเลยครับ
สำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบเป็นเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคาบหน้านะคะ
ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ